อันนี้เรามองไม่ตรงกันนะในมุมผมมองเนี่ยตอนนี้สลับเก้าอี้เพื่อการเมืองหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถาม
อืม อืม
เพราะว่า
คุณคิดว่าคุณ
ดูแล้วคนก็หน้าหน้าคุ้นๆกันทั้งนั้นนะ
คุณคิดว่าตำแหน่งไหนที่มันที่เขาสลับกันเพื่อการเมือง เออเออผมถาม
อย่าง
คือคืออันนี้มันเป็นอุดมมันเป็นเขาเรียกว่า concept นะคือคุณคิดเป็น
ครับ
concept แต่ผมถามเอาชี้ไปสักเอาตำแหน่งหนึ่งคุณคิดว่าตำแหน่งไหน
อุ้ยผมก็กลัวเขาน้อยใจเหมือนกันนะ กลัวเขาน้อยใจเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่าอย่างน้อยอันนี้เอาภาพรวมแล้วกัน
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเรามองโควต้าไม่ว่าคนใหม่คนเก่าเนี่ยถ้ามองเป็นโควต้าของพรรคเนี่ยมันเท่าเดิม
ไม่หรอกคือคือผมว่าถ้ามองไปนะฮะเออเรื่องโควต้าเรื่องเรื่องปกตินะทุกประเทศมีหมดอัน
อ่า ครับ
to be fair นะคือคือพูดที่ยุติธรรมคือทุกประเทศมันก็มีเรื่องนี้หมดอะใช่ไหมถ้าเป็นรัฐบาลผสมนะ
อืม ครับ
มันก็มีตรงนี้หมด แต่ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ ถ้าเราพยายามจะชี้ไปในจุดที่คุณคิดว่าเขาไม่ควรเปลี่ยนแต่เขาเปลี่ยนเนี่ยเอาจริงๆมันไม่มีในท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนเล่นทำงานเป็นทีมคือคือคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทีมสปิริตเขาค่อนข้างแรงนะเพราะทุกคนเขารู้ว่าเขาเล่นกันเป็นทีม
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคุณเป็นนักฟุตบอล คุณก็ว่าคุณเตะดีแล้วนะวันนี้โดนเปลี่ยนตัว
อ่า
มันก็คงเจ็บใจนิดหน่อยแหละ แต่ถ้าคุณเชื่อโค้ช
อืม
คุณก็ต้อง trust เขานะ
ครับ
ว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นจุดอ่อน ซึ่งเขาเปลี่ยนคุณออกเพราะเขาต้องการให้ทีมชนะ